สวัสดีครับ มะดันบวดระเบิดโบดครับวันนี้ก็จะมาทำอาหารเหมือนเดิมนะครับเมนูวันนี้ก็คือ คะน้าหมูกรอบครับ ไปติดตามชมกันว่าคะน้าหมูกรอบในสไตล์มะดันบวดระเบิดโบดจะเป็นยังไงครับไปกันเลย เอาละครับคะน้าหมูกรอบของเราก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีคะน้ามีหมูกรอบนะครับ หมูกรอบจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำไว้ แล้วก็มีกระเทียม นะครับ แล้วก็มีพริก พริกนี่ก็ชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดก็ใส่ตามชอบเลยนะครับ เอาครับเราก็จะใส่หมูกรอบลงไปในนี้เลยนะครับ นี่ใส่ลงไปแบบนี้ ใส่ไปแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ ใส่พริกครับใส่หมดเลยนะครับ นี่ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการปรุงนะครับ ตานะครับ1ช้อนโต๊ะผงชูรสนะครับครึ่งช้อนโต๊ะใส่รสดีนะครับรสดี โอ้รสดีแข็งบ่ออกละ ใส่รสดีไปนิดนึงน้ำปลาครับใส่น้ำปลานะครับ ซอสน้ำมันหอยนะครับ นี่น้ำมันหอยไปเยอะๆแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ พอประมาณเป็นอันเสร็จสิ้นการปรุงนะครับ เอาละครับถึงขั้นตอนการ ทำคะน้าหมูกรอบไฟแดง ต้องเร่งไฟให้ร้อนแรงอยู่ครับ เอาละครับไฟจะลุกไม่ลุกติดตามชม3 4ไปห้องผู้บอก ซูมหน่อยซูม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 เข้ามาตรงนี้หน่อย โอ้ เกือบไม่ได้แดก นี่ครับผ่อนแก๊สลงครับ ชิม บ้า แซ่บป่านนี้ตัวนี่ บาทเดียวพี่น้อง มาถึงขั้นตอนการชิมแล้วจะผ่านไม่ผ่านเดี๋ยว <laughs> ชิม น้ำซอสก่อน โอเคเลย เราชิมหมูกรอบนะครับเอาหมูกรอบเพียวๆหมูกรอบเพียวๆ ครับไม่เหนียวไม่แข็ง มา นี่นะครับ กำลังดี เอาครับ นี่ครับหมูกรอบ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นมันเด้งไหมครับมันเด้งเดี๋ยวมันไม่เด้งนะครับคือมือผมสั่นนะครับมันก็เลยเป็นดิดๆๆๆนะครับ แซ่บป่านนี้เลย นี่คะน้าครับคะน้ามันเป็นผักบุ้งกับมาแม่แล้วเนี่ย โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอฝากคะน้าหมูกรอบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับก็ลองไปทำตามดูนะครับง่ายๆครับคะน้าหมูกรอบนี่นะครับ คะน้าหมูกรอบนะครับ โอ้ยกินแมงวันแทนเขาซะวะเนี่ย นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย